ครับพี่ครับ โอเค
สวยยังคะ
สวยแล้วสวยแล้วครับอ๋อ
เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าชนกันอย่าชนกันอย่าชนกัน
เดี๋ยว
ชนฉันนะเนี่ย
เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็นเดี๋ยวจะไปประกวดที่ไหนหรือเปล่าคะคือตั้งใจฝึกมากๆค่ะ
ทะเลาะกัน ไม่เลยเพราะว่าพี่เอเนี่ยนะถ้าเกิดว่าใครจะมาอยู่ในสังกัดเขานะต้องมีการฝึกซ้อมเพราะที่บ้านพี่เอเขาเรียกว่าโรงเรียนสันดานดารา
โรงเรียนใช่ คือการที่เราสอนคนอื่นตัวเราเองก็ต้องทำให้เขาดูด้วยในบางเวลาแต่อย่างเช่นแบบว่าเหมือนพี่เอเนี่ยสมมุตินะครับนี่เดินออกมา
ไหน เขาเอาจริงไว้เขาเอาจริงนะ
บุคลิกที่ดีจริงๆมันต้องเป็นขวด
เอากระเป๋าออกมาพี่เอมาไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เอหายใจไม่ได้ เห็นไหมคะ
อ๋อ เฮ้ยเขามืออาชีพจริงว่ะเฮ้ยของจริงของจริงตอนแรกนึกว่า
เดี๋ยว
นี่เห็นไหมครับ
นางพูดไปเรื่อยเฮ้ยของจริง
ใช่มันต้องทำได้จริงๆการที่เราจะบอกให้คนอื่นเชื่อถ้าเราไม่มีความสามารถก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อเราขวดอันนี้เนี่ยยังน้อยไปต้องเป็นขวดแก้วที่หล่นแล้วโดนตัวแล้วก็แตกแล้วก็เจ็บบาดเจ็บจริงๆไงเนี่ยฮะ
คุณจะได้รู้ระวัง
แล้วคุณจะได้ระวัง
ต้องบอกว่าพี่เอเนี่ยไม่ธรรมดาขนาดนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มๆที่โคราชเขาจะผ่านไหมนะคะลองไปลุ้นกันต่อ
ไปดู
พี่เอมาโคราชคราวนี้ตลาดแทบแตกเลยล่ะค่ะไม่ใช่แค่พี่เอคนเดียวนะคะกระเป๋าสุด love ของพี่เขาก็ดังไม่แพ้กันสังเกตไหมล่ะค่ะว่าพี่เอเขาไม่วางกระเป๋าเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรดูสิขนาดทำอาหารยังไม่ยอมวางเลย
กระเป๋านี่ยี่ห้ออะไรครับพี่
แอร์เมสนะครับ
ขอโทษที
Hermès ที่เขาบอกว่ามีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้อะครับต้องโง่ด้วยนิดนึงอย่างเงี้ยครับผม
ระดับพี่เอสุภชัยแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดแล้วค่ะยิ่งวันนี้ได้เห็นภาพพี่เอสะพายกระเป๋า Hermès มูลค่าเป็นแสนๆยืนทำอาหารอยู่ในครัว ช่างเป็นภาพที่ใครๆก็อยากจะเห็นค่ะหนุ่มๆของเราก็เลยได้ใจนะคะจัดให้พี่เอทำข้าวแกงกะหรี่หมูทอดเมนูยอดฮิตของร้านค่ะ
ได้ไงต่อ
เริ่มต้นก็เราเตรียมน้ำสต๊อกที่ทำไว้เสร็จแล้วพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่แครอทกับ
ครับ
มันฝรั่งก่อน
ผงกะหรี่ใส่ต่อเลยเหรอครับผม
ใช่ครับ ใบเบครับ
ครับก็คือใส่พร้อมๆกันได้เลยอันนี้
ใช่ครับแล้วก็นี้พริกไทยดำครับ
มีหนุ่มๆมาล้อมหน้าล้อมหลังแค่นี้ถึงกับมือไม้อ่อนเลยเหรอคะพี่เอ
ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ เราเป็นผู้ชายพี่ว่าสนุกออกการทำอาหารเนี่ยมันต้องมีแบบนี้บ้างถ้าไม่มีแบบนี้ไม่มีหกไม่มีอะไรแบบนี้มันไม่สนุก
แซวเล่นนะคะพี่เอ
จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยตามด้วยกระเทียมซีอิ๊วขาวแล้วก็เนยเค็มที่ช่วยเพิ่มความหอมค่ะเสร็จแล้วก็ใส่หอมใหญ่ตามลงไปปิดท้ายความอร่อยด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็เครื่องแกงกะหรี่สูตรเข้มข้นเท่านี้ก็จะได้แกงกะหรี่รสเด็ดจากนั้นเราก็มาทอดหมูทอดตรงคัตสึที่หมักทิ้งไว้ข้ามคืนให้มีสีเหลืองทองกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟพร้อมข้าวญี่ปุ่นร้อนๆราดแกงกะหรี่รสเด็ด
กินที่สนามบินญี่ปุ่นนะครับพี่ชอบมากแล้วก็เหมือนกันเลยรสชาติใกล้เคียงมาก เอาอีกนิดนึงครับ
อร่อยถูกปากพี่เอขนาดนี้ ไหนขอเมนูสลัดมาเอาใจพี่เออีกสักจานสิจ้าหนุ่มๆ
อันนี้ก็เริ่มใส่
น่าปลื้มมากๆเลยนะครับผู้ชายหล่อขนาดนี้มาทำกับข้าวให้สาวโคราชได้รับประทานนะครับ
มะเขือเทศก็ใส่พอประมาณครับสัก 3-4 ชิ้นเพราะว่าถ้าใส่เยอะไปมันจะดูไม่ค่อยน่ากิน
ครับผม ครับ ครับรู้ได้ไงว่าไม่ค่อยน่ากินพี่ว่ามะเขือเทศเยอะก็น่ากินนะหรือว่าขี้เหนียวหรือเปล่า
ใช่แล้วครับแล้วเราให้เยอะนะครับ
นี่นะครับผมโอเคประมาณนี้ไหมครับหรือว่าน้อยไปเยอะไป
อีกหน่อยนึงก็ได้ครับ
น้ำสลัดนี้เราทำสูตรอะไรครับถึงน้ำสลัดน่ากินน่ากินอย่างนี้ครับครับ
น้ำสลัดที่ซามูไรมีความพิเศษก็คือว่าใช้มายองเนสญี่ปุ่นผสมกับน้ำยำแบบสไตล์ไทยครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรสชาติมันจะออกมาเดี๋ยวให้พี่ทานดู
เดี๋ยวพี่เอลองชิมดู อร่อยเพราะว่ามันเหมือนกับมายองเนสผสมพริกนิดนึงหรือเปล่าฮะมันเลยแซ่บอ่ะ
รส กับน้ำยำใช่ครับ
กินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องทำงานด้วยค่ะ เอาเป็นว่าไปเป็นเด็กเสิร์ฟเช็คเรตติ้งกันหน่อย
เชิญนะครับร้านเปิดแล้วเชิญเลยจ้าสวัสดีครับอุ้ยรู้จักพี่เอด้วยเหรอจ้า
ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
คนดัง
ขอบคุณครับอยากกินอะไรครับมีทุกอย่างเลยแต่ต้องแนะ
ไก่คาราเกะค่ะพี่เออร่อยมาก
อะไรนะคะ
ไก่คาราเกะ
เชิญดูก่อนได้เลยนะครับโต๊ะ7นะครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับข้างหลังพี่เอเลยครับผม
ครับผม ใส่กับกระเป๋าพี่เอเอาพี่เอถือกระเป๋าอันนี้ถือ Hermès พี่เอนะ
ใส่กระเป๋าไหม
โอ